สี่ยังบนครับ ครับใบละร้อยยี่สิบทุกใบครับ ร้อยยี่สิบบาทครับ ทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทครับ
ไม่อร่อย ยินดีคืนเงิน ไม้ละสามบาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละสามบาท อร่อยสะอาด ปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับ ท่านที่เดินผ่านไปมา เชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับ เราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับ ไม้ละสามบาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละสามบาทเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาท
มะพร้าวน้ำหอมสามพรานหวานเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบบาทครับ มีทั้งสดและปั่นนะครับ มะพร้าวน้ำหอมสามพรานหวานเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบบาทครับ มีทั้งสดและปั่นนะครับ มะพร้าวน้ำหอม
มันมันจะเป็นแบบเป็นแบบทางไทยแบบ
มีทั้งสดและปั่น
มันแซ่บ ก็เหมือนแบบ ว่ามันเป็นแบบ
มะพร้าวน้ำหอมสามพรานหวานเย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบบาทครับ มีทั้งสดและปั่นนะครับ
มีคุณค่าขึ้นมาในทันทีเวลาที่มีอยู่ที่ในตัวหุ่นนะครับยังมีในแบบของสไตล์การตัดเย็บในสไตล์ของแบบเออเวอร์ไวเวอร์ไวระดับโลกเลยนะดูนะฮะเป็นเป็นสามส่วนโอ้โหลีลาของหุ่นที่สวยเข้าไปนะและถ้ามันมีชีวิตขึ้นมาสำหรับคนที่ใส่
นะครับ เขาเข้ามาเข้าเข้ามาสวัสดีจ้านะครับสวัสดีนะยินดีต้ รับนะครับสมาชิกใหม่นะครับด้านหน้าด้านในนะครับก้าวเท้าเข้ามาแล้วนี่เดินดูให้ทั่วๆเดินดูให้รอบๆนะครับก้าวเท้าเข้ามาแล้วนี่เดินดูให้ทั่วๆเดินดูให้รอบๆบอกเลยว่า
ไม่ได้ก็ได้
ซื้อเครื่องเครื่องดีแถมรถไฟร้อยเก้าเก้านับหนึ่งสองและสามผ่านครับขอบคุณมากรายการต่อไปอุ้ยโทษทีเอามาพี่ผมขออนุญาตแจกโดรนมีใครอยากได้โดรนไหมโดรนอากาศยานไร้คนบังคับพร้อมรับมีใครอยากได้ไหมจ๊ะคุยได้นะจ๊ะไม่ต้องเกรงใจพ่อค้าจ้ะโอเคไหมอ่ะลูกสาวมีไหมลูกสาว ลูกสาวมีไหมครับ ขอสองวินะครับ
เกือบออกมาบ่ได้ เกือบใจขาดตายค่ะพี่น้อง โอ้ย คนหลาย คนเป็นแสน กลับบ้านก่อน <laughs> โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย